สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไอทีดีมีคำตอบ IT e-learning 24 ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้สรุปประเด็นนี้ให้นะคะ ว่าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 สามารถส่งต่อจนถึงอายุเท่าไหร่นะคะ แบบไหนสิทธิ์ถึงจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ก่อนหน้านี้ก็สรุปให้กับผู้ประกันตนมาตรา 40 นะคะ แล้วก็จะมีท่านผู้ชมคอมเมนต์มาถามแล้วในส่วนของผู้ประกันตนมาตรา 39 ล่ะส่งต่อได้จนถึงอายุเท่าไหร่และแบบไหนถึงจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ สำหรับ คุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ตามที่บางท่านเคยถามมานะคะว่าปัจจุบันเป็น ทำงานรับจ้างธรรมดาจะสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้เลยไหมนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 คือเข้าทำงานกับนายจ้างก่อนนะคะ ซึ่งมีระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบไม่น้อยกว่า 12 เดือนนะคะ แล้วก็ต้องลาออกจากงานหรือสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนหรือจะเรียกว่าสิ้นสภาพการเป็นลูกจ้างนะคะ แล้วก็มีความประสงค์ที่จะต่อเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ ที่สำนักงานประกันสังคมหรือณปัจจุบันสามารถสมัครผ่านออนไลน์ได้นะคะ ภายใน 6 เดือนนับจากวันที่สิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตน ก็จะสามารถสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ได้นะคะ โดยความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 เมื่อสมัครแล้วจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่นะคะ เมื่อเสียชีวิตหรือถึงแก่ความตายนะคะ กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อีก ความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ก็ต้องสิ้นสุดลงนะคะ ลาออกจากความเป็นผู้ประกันตนที่สำนักงานประกันสังคมนะคะ ไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันนะคะ แล้วก็ภายในระยะเวลา 12 เดือนส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือน ความเป็นผู้ประกันตน มาตรา 39 ก็จะสิ้นสุดลงนะคะ ดังนั้นจากกรณีที่ถามนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา 39 ส่งต่อได้จนถึงอายุเท่าไหร่แบบไหนถึงจะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะคำตอบนะคะสามารถส่งได้ไม่จำกัดอายุเพราะในคุณสมบัติของผู้ประกันตนมาตรา 39 และการสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ จะไม่ได้ระบุเลยว่า จะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 ถึงอายุที่เท่าไหร่นะคะ โดยความเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 จะสิ้นสุดลงก็ต่อเมื่อ 1. เสียชีวิต 2. กลับเข้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 อีก 3. คือลาออกที่สำนักงานประกันสังคม 4. ไม่ส่งเงินสมทบ 3 เดือนติดต่อกันก็สิ้น สุดความเป็นผู้ประกันของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะคะ และภายในระยะเวลา 12 เดือนหรือ 1 ปีนะคะ ส่งเงินสมทบไม่ครบ 9 เดือนนะคะ ก็จะสิ้นสุดความเป็นผู้ประกันตนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ขอบคุณนะคะสำหรับคำถามนะคะที่ได้มีโอกาสจัดทำคลิปเพื่อแนะนำให้กับท่านอื่นได้รับทราบนะคะก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆนะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ